รู้หรือไม่ทุกคนว่าชากาแฟนั้นเนี่ยเป็นเป็นอาหารหลักเลยอ่ะเป็นสิ่งหลักเลยที่ทำให้ เกิดคราบสะสมให้ทำให้สีฟันเราเนี่ยคล้ำลงเนาะอาจจะถึงไปขั้นเหลืองเลยไม่ได้เพียงแค่กาแฟเท่านั้นทุกคนแต่รวมไปถึงพวกเอ่อ น้ำอัดลมเครื่องดื่มเนี้ยค่ะที่เป็นสีพวกอาหารที่เป็นสีสีหรือว่าขนมที่เป็นสีสีอ่ะ พวกนี้คือจะทำให้พวกตัวสีเขาจะไปเกาะตามสีฟันอย่างเงี้ยค่ะ อย่างที่สองเลยพอเราสูบบุหรี่เนี่ย จะเป็นปัจจัยหนึ่งเลยที่ทำให้ฟันของเราเนี่ยสีคล้ำลงอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะเพราะว่าสารเนี่ยสารที่อยู่ในตัวบุหรี่สารพวกสารนิโคตินเนี่ยค่ะเผาไหม้ใช่ไหมสารพวกนี้ก็จะไปเกาะตามตัวฟันเนาะ ต่อไปคืออายุพออายุมากขึ้น ทุกอย่างในร่างกายเราก็จะเปลี่ยนไปแน่นอนค่ะรวมถึงกระทั่งสีของฟันของเราด้วยเนาะ อย่างต่อไปก็จะเป็นสารเคมีจากการทานยาเพราะว่า ยาบางตัวค่ะเขาจะมีสารที่ไปทำลายหรือว่าไปเกาะตามตัวเคลือบผิวฟันนะคะทำให้ทำให้สีฟันหรือว่าตัวเคลือบผิวฟันของเราเนี่ยเริ่มเริ่ม drop ลงไปเนาะ